ค่ะ ชั่วโมงที่3แล้วค่ะคุณผู้ฟังแน่นอนแปลว่าหลายคนที่รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันทำงานและเป็นวันทำงานที่คุณผู้ฟังอ้อมค่อนข้างอึนน่ะ หลายคนส่งข้อความมาในเชิงแบบเจ้านาย เนื้องาน บรรยากาศ ทำไมวันนี้มันเป็นวันอึนของคุณผู้ฟังจังแต่ก็ดีนะคะอย่างน้อยที่สุดเราไม่อึนวันเดียวกันเพราะถ้าคุณผู้ฟังอึนในวันที่อ้อมอึน ไม่รู้ใครจะปลอบใครเลยสลับกันวิกก่อนอ้อมขึ้น คุณผู้ฟังก็ พี่อ้อมใจเย็นอย่างเงี้ยหรือวันนี้คุณผู้ฟังอึนอ้อมก็คุณผู้ฟังเอาเพลงไป แล้วก็ ทำใจให้มันสบายเดี๋ยวปัญหามันก็จะผ่านไปแต่ไม่ได้บอกว่า โลกสวยว่าโอ๊ยมันไม่มีหรอกค่ะปัญหามีนี่ก็เจอทุกวันแก้ทุกวันได้บ้างไม่ได้บ้างคุณผู้ฟัง เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแค่ตอนนี้คุณผู้ฟังไม่ได้สนใจจะคิดเอาแต่งานวันๆหนึ่งให้จบเอาว่าปัญหามันก็เบาไปโดยไม่รู้ตัวนะแต่มันไม่ได้หายนะปัญหามันจะหายต่อเมื่อเราแก้ไขมันเสร็จ แต่สิ่งที่เหลือคือความรู้สึกในใจมันจะหายหรือไม่มันก็คงอยู่ที่เราแล้วถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆมันก็อาจจะมีผลกับ ความรู้สึกที่เรามีต่อบุคคลนั้นก็ได้ก่อเกิดเป็นอคติไม่ว่าเขาจะพูดอะไรมาเราอาจจะไม่ได้เข้าหูคำพูดเขาแต่เราเข้าหูอารมณ์ของเขาการแสดงออกของเขาก็เป็นไปได้ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้เพราะว่าเราโกรธกันหรือไม่ได้ดีต่อกันแต่ แล้วมันไม่ได้แปลว่าจะมาเฉพาะหัวหน้ากับลูกน้องด้วยนะมันอาจจะเป็นเพื่อนกับเพื่อนก็ได้ และอคติที่มีบางทีมันเป็นเพราะว่า บางทีมันอาจจะมาจากเราก็ได้ที่ เราตอบคำถามเขาไม่ได้อะ แล้วพอเขาพูดความจริงบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้ยิน แต่วิธีพูดของเขาก็อาจจะแรง หรืออาจจะโผงผางมันก็เลยทำให้ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เขาพูดจาแบบ เขาคงไม่ชอบเราหรือเขาดุหรือเขาอะไรแต่จริงๆคอนเทนต์ก็อาจจะมีนะคะแต่มันมาไม่ถึงเพราะอคติที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังแก้ปัญหาได้แล้วก็ยินดีด้วยแต่สิ่งที่อยากให้แก้ตามมาอีกทีคือเรื่องของ อารมณ์ ที่มันค้างค้างเพราะว่าถ้าเรายังจะต้องเจอกันอีกบ่อยๆ โอกาสที่มันจะ เจอคำพูด แกนเรื่องเดิมๆถูกใจไม่ถูกใจเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเนื้อหา ไป มันก็จะมีอีกและเดี๋ยวคุณผู้ฟังก็จะหดหู่อีกถามว่าทำไมรู้ พี่โดนอยู่ พี่โดนทุกวัน หมายถึงว่าเข้าใจเลย แล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายนะคะเป็นกำลังใจให้มันจะมีวันที่เราทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะฉะนั้นชวนคุณผู้ฟังคิดเรื่องอื่นดีกว่าที่ไม่มีสาระของอ้อม อ้อมจะชวนคุณผู้ฟังคิดเรื่องหนึ่ง ว่าสมมุติว่าถ้าเราโทรสั่งข้าวมันไก่คุณผู้ฟัง ถ้าเราโทรสั่งข้าวมันไก่ ในวันที่เราอยากกินข้าวมันไก่นะคุณผู้ฟังลองฟังดีๆนะ ข้าวมันไก่มันก็ต้องประกอบไปด้วยไก่ ข้าวมันไก่นึ่งใช่ไหมจะเป็นเนื้อท่อนไหนเรื่องของคุณผู้ฟังเลยเอาที่สะดวกใจเลยเนื้อน่องเนื้ออกอะไรเลยเต็มที่และน้ำจิ้มถูกไหม มันจะมี3องค์ประกอบไม่เน้นน้ำซุปน้ำซุปแยกไม่เกี่ยวมีข้าวมีไก่ มีน้ำจิ้ม ไก่แยกข้าวนะเราไม่เอาข้าวเป็นห่อเราแบบกินวันนี้เราพอมีสตังค์สู้เราไม่เอาข้าวห่อเดียวเราขอกินหนำใจไก่กับข้าวแยกมาแล้วก็น้ำจิ้ม ถ้าปรากฏว่าวันที่เขามาส่งสั่งปุ๊บเขามาส่งปั๊บคุณผู้ฟังแกะดู ได้ไม่ครบ ได้ไม่ครบระหว่างได้ไก่มาคู่กับข้าวขาดน้ำจิ้ม กับได้ไก่มากับน้ำจิ้มแต่ไม่มีข้าว คุณโอเคอันไหนมากกว่า ไก่มากับน้ำจิ้มไม่มีข้าวโอเคหรือไก่มากับข้าวไม่มีน้ำจิ้มโอเคอันนี้ขอถามเป็นกรณีศึกษาค่ะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเมื่อไม่กี่วันนี้เองและอยากได้กรณีศึกษาของชาว EFM ช่วยให้กรณีศึกษาอ้อมหน่อยการที่เราสั่งข้าวมันไก่3สิ่งที่มันต้องมาแค่2ใน3อะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าขาดและดิวไม่ได้ไม่โอเคอ่ะว่ามานะคะระหว่างนี้อ้อมก็จะบอกเรื่องนี้กับคุณผู้ฟังไปก่อนอย่าลืมนะคะจะย้ำทุกวันธนาคารออมสินร่วมส่งเสริมการออมให้คุณออมเงินแบบ happy เงินต้นอยู่ครบและยังคงได้รับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มเต็มไม่เสียภาษีโดยมีรัฐบาลเป็นประกันคุณก็คงจะคุ้นกันดีกับคำว่าสลากออมสินและนี่คือ สลากออมสิน2ปีเป็นแบบทั้งใบสลากถ้าใครเคยซื้อและเป็นแบบดิจิทัลค่ะฝากเลยนะคะวันนี้ค่ะรางวัลที่1เพิ่มเงินรางวัลแล้วนะคะเป็น10ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย4ตัวด้วยนะคะรวมไปถึงเพิ่มดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเรารับฝากแล้วนะคะเริ่มไปตั้งแต่12ตุลาคมนะคะฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอป MyMo ซึ่งไม่อยากจะคุยว่าอีฉันมีแอปเรียบร้อยแต่เดี๋ยวต้องหาตังค์ไปกดก่อนเพื่อจะต้องซื้อถูกไหมคะคือคุณผู้ฟังเวลาจะซื้อออมสินนะมันไม่จำเป็นต้องซื้อทีแบบเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นอะไรนะ เรามีเท่าไหร่เราก็ซื้อทยอยทยอยซื้อได้การออมเงินน่ะมันใช้วิธีทยอยทยอยได้นะคะอ่ะมีคุณผู้ฟังส่งมาแล้วขาดน้ำจิ้มไม่ได้เลยค่ะ โอเคไก่กับข้าวแปลว่าขาดน้ำจิ้มไม่ได้เหมือนกัน ไก่มาพร้อมน้ำจิ้มยังไม่มีใครยอมไม่ขาดข้าวเลยเอ้ยไม่ใช่ป่ะนี่คือไม่มีใครโอเคกับการขาดน้ำจิ้มเลยใช่ป่ะ เนี่ย
คนนี้ขาดได้คุณ
เฮ้ยเออว่าแต่อันนี้บอกว่าขอไก่กับข้าวยอมไม่กินน้ำจิ้ม คุณฟังเจ๋งมากชอบ ไก่กับข้าวขาดน้ำจิ้มได้ในขณะที่จำนวนหนึ่งขอเป็นไก่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มขาดไม่ได้ขาดน้ำจิ้มยอมรับได้เพราะต้องการอิ่มถึงจะขาดรสชาติน้ำจิ้มแต่ทานได้อ๋อเพราะเราได้ข้าวกับไก่แล้วคุณผู้ฟังคนอื่นๆล่ะคะขาดอะไรได้ไม่ได้ขอความรู้